ตามลำดับนะครับ ทุกท่านครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ทรงปฏิบัติพระองค์ดังพระปฐมบรมราชโองการที่ได้พระราชทาน ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม อีกทั้งทรงพระวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระราชทรัพย์ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น โดยทรงริเริ่มโครงการด้านการพัฒนาชนบทหลากหลายโครงการ ทั้งโครงการที่เกี่ยวข้องกับดิน น้ำ ป่าไม้ การประมง การปศุสัตว์ เป็นต้น ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญ และยังเป็นการวางรากฐานสำหรับการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ทำให้ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ ประเทศไทยจึงมีโครงการพระราชดำริจำนวนกว่า 4,000 โครงการ และมีศูนย์การศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 6 แห่งทั่วภูมิภาคของประเทศ สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั้น ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามพระจอมเกล้าเป็นนามของสถาบัน และได้รับพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญตราประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เป็นตราประจำมหาวิทยาลัย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อมหาวิทยาลัย ด้วยทรงเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาของทั้งสามพระจอมเกล้า และโปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จเป็นพระองค์อันเป็นการเสริมกำลังใจให้กับบัณฑิตและครอบครัวให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของพระองค์ และอีกหนึ่งสิ่งที่เรายังคงรำลึกถึงเหตุการณ์ที่อยู่ในความทรงจำ คือการเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการนิทรรศการเทคโนโลยีครั้งที่ 6 ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2534 และแม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตไปแล้ว แต่ภาพพระราชกรณียกิจที่ยังประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์มากมายเหลือคณานับ ยังคงอยู่ในดวงใจของพสกนิกรมิรู้ลืม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จึงได้จัดงานวันนวมินทรมหาราชขึ้นในวันนี้ เพื่อรำลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สถิตอยู่ในดวงใจปวงประชานิจนิรันดร์ โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ ดร.สุวิทย์ แซ่เตีย อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย วางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แถวตรง ถวายคำนับ แถวตรง ถวายคำนับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้กล่าวรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เนื่องในวันนวมินทรมหาราช หรือวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้านายสุวิทย์ แซ่เตีย อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน ข้าราชการ ลูกจ้าง และนักศึกษา ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกร ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิต โดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ขจรกระจายไปทั่วทิศานุทิศ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ และดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป เนื่องในวันนวมินทรมหาราช หรือคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในวันนี้ ขอให้ผู้ที่ร่วมชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ พร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร์
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แถวตรง ถวายคำนับ และขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 89 วินาที อันเป็นจำนวนเท่ากับพระชนมพรรษาของพระองค์เมื่อตอนสวรรคต ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แถวตรง ถวายคำนับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ